สวัสดีครับมาพบกับคลิปข้อต่อไปนะครับ เป็นแบบฝึกหัดฟิสิกส์นะครับโมเมนตัมระดับม.4 นะครับ เริ่มที่ข้อ 47 นะครับ แต่มันอ้างอิงมาจากข้อ 46 นะครับ มาดูครับคราวที่แล้วข้อ 46 เป็นรูปแบบไหนนะครับนี่รูปนี้นะครับ อันนี้มาดูข้อ 47 นี่ก็ถามว่าไงครับ ถ้าลูกปืน ทะลุตุ้มไม้ออกไปด้วยความเร็วหมายความว่า เหตุการณ์เปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับ เป็นแบบนี้นะ ก้อน M เล็กความเร็ว U นะ ชนแก้วก้อนมวลใหญ่หยุดนิ่งอยู่นะครับ แต่งวดนี้ก้อนมวลเล็กความเร็วเป็นยังไงนะฮะ ความเร็วเป็นครึ่งหนึ่งก็คือ U ส่วนนะครับ 2 แล้ว M ใหญ่ M ใหญ่เป็นไงนะครับ เนี่ยความเร็วเป็นครึ่งหนึ่งนะฮะ และตุ้มไม้ยังสามารถแกว่งเป็นวงกลมได้พอดี ก็ดีนะครับ ก็ยังมีแสดงว่าอันนี้ยังมีความเร็วเป็นอะไรฮะเป็น v v ตัวนี้ก็เป็นอะไรอยู่ดีครับ root 5 rg อยู่นะครับเขาบอกจงหาความเร็วลูกปืนหา u หา u นะครับโจทย์หาอะไรอีกแล้วโอ้ย โจทย์หา u เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยน step ใหม่นะอ่ะคิดครับ จากสมการนี้ นะฮะเราจะได้ดังนี้นะครับ สูตรเลย mu เท่ากับ m คูณ u ส่วน 2 บวก m ใหญ่ คูณ 5 rg อันนี้มันครูเปลี่ยนเลยนะ เอา mu นะครับ1ลบ1ส่วน2ก็เหลือ นะฮะ1ส่วน2นะครับเท่ากับ m ใหญ่ root 5 rg เราต้องการอะไรนะ u ก็ย้ายข้างมาฮะ u ก็เท่ากับ m ใหญ่คูณ root 5 rg คูณด้วย 2 เห็นไหมครับ หารด้วยมวล m เล็กก็ตอบ ดูข้อไหนเนี่ย2มี 2 อยู่ไหนนี่ข้อ3ข้อ4เนี่ยนะเห็น2ไหมฮะ มี 2 m ใหญ่ก็ตอบเลยนะ 2 m ใหญ่ก็ตอบข้อ 3ทันไหมครับ ทันไหมอันนี้1ลบ1กับ2ไง ก็เหลือ1กับ2โอเค ข้อ49 48นะครับ ปล่อยลูกมวล m ใหญ่ m ใหญ่นะสูง h เห็นไหมพอมีความสูงนั่นเองครับมีความสูงเนี่ยมันก็มาจาก concept เดียวเท่านั้นนะ ถ้ามีความสูงเมื่อไหร่มันก็คือ concept ที่มันจะมาคืออะไร v กำลังสอง v เท่ากับอะไรนะฮะ เท่ากับ root 2 gs มาแน่นอนนะครับ จากปลายเสาเข็มตกกระแทกมวล m เล็กแล้วติดกันไป แล้วติดกันไป จมไปในดินเท่าไหร่ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะ m อะไรมานะ m ใหญ่นะ m ใหญ่ วิ่งชน m เล็ก m เล็ก ชนเสร็จแล้วเป็นไงนะ m เล็ก กับ m ใหญ่เนี่ยติดกันไปด้วยความเร็วค่าหนึ่ง อันนี้คือก่อนชนหลังชนอันนี้เป็นการแนวดิ่งไงเป็นแนวดิ่งก็วาดรูปเป็นแนวดิ่งก็ได้ครับ เขาบอกทำให้ตุ้มขึ้นเข้าไปดินด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็หาแค่ v b แค่นั้นเองครับไม่มีอะไร ก็หา v เอาแทนเลยจากสมการตัวเนี้ย เราจะได้เป็นอะไร อันนี้ครับก็เป็น m ใหญ่คูณ u ใช่ไหมฮะ m ใหญ่คูณ u u ตัวนี้คืออะไร u ตัวนี้คือ root 2 gs นั่นเองนะครับบวก0เท่ากับ m เล็กบวก m ใหญ่ คูณ v เพราะ ก็เป็น เห็นไหม u ตัวนี้เป็นอะไร m ใหญ่ คูณ root 2 gs ก็ย้ายอะไรมาครับย้าย m เล็กบวก m ใหญ่มาหารก็กลายเป็นคำตอบแล้วจบแล้ว ข้อไหนเนี่ย m ใหญ่คูณ root 2 gs m ใหญ่ คูณ root 2 gs หารด้วย m เล็กบวก m ใหญ่ ข้อไหนข้อ 2ใช่ไหมครับ เนี่ยวิธีง่ายคือมันหารด้วย m นี่อันนี้มันคูณอันนี้มันหาร ตอบข้อ 2เห็นไหมตามที่ครูบอกนะครับถ้าเป็นแนวดิ่งเมื่อไหร่ถ้ามีความสูงกับ root 2 gs ถ้ามี แนวราบไปใกล้ๆเท่าไหร่ก็ 2 gs มิวถ้าเป็นวงกลมบนสุดก็ root rg ล่างสุดก็ root 5 rg นะครับคุณจะทำให้คุณคำนวณเรื่องโมเมนตัมได้อย่างสบายๆชิวๆนะครับ มาดูข้อ 49 49 นะ ปล่อยลูกมวล 2 กิโลกรัม วาดใหม่ก็ได้ครับ2 กิโลกรัม 2 กิโลกรัมวาดสไตล์เดิมนะครับ จากที่สูงเห็นไหมมันก็มีความเร็วคือ u เนี่ยสูงตัวนี้คือ root อะไรฮะ 2 gs ใช่ไหมถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็ทำได้เลยนะครับ <coughs> มาตามรางเกี้ยง AB ชนมวล 3 ก็วาดมวล 3 ไว้ ซึ่งหยุดนิ่งอยู่หลังชนเป็นยังไง <coughs> ได้ไหม หลังแล้วถลายไป ตามพื้นหยุดที่ C สัมประสิทธิ์มีสัมประสิทธิ์เห็นไหมจะมีสัมประสิทธิ์ด้วยแสดงว่าติดกันไปนะครับมวล 2 กับอะไรนะฮะก้อน 2 กับก้อน 3 เนี่ยติดกันไปด้วยความเร็วค่า 1 เห็นไหม เทคนิคง่ายๆเลยนะครับด้วยความเร็วค่า 1 เป็นไงความเร็วค่า 1แนวราบ แนวดิ่งก็รูท 2 gs แนวราบก็เปลี่ยนเป็นอะไร 2 g s มิวจบแล้วนะครับถ้าเธอรู้ concept ตรงนี้หลักๆเนี่ยเป็นไงมันโมเมนตัมง่ายมากนะครับโมเมนตัมจะง่ายก็ต่อเมื่อเราเข้าใจเรื่องงานพลังงานนะครับ แทนค่าเลยนะ2คูณ root 2 gs เท่ากับ2บวก3เป็น5คูณ 2 g s มิว มาดูที่โจทย์ถามอะไรนะ จะทำอะไร s ก็ยกกำลังสองสองข้างนะ ยกนะยกนะยกกำลังสองนะ2 2 4เป็น 2GH 5 5 25 คูณ 2G S มิวยกกำลังสองสองข้างนะ โจทย์ต้องการนะฮะ เมตรหาระยะทางย้ายชาวบ้านไปนะย้ายนี่ไปครับ เพราะนั้น S เราก็ได้กับคูณก่อนนะ2 4 8 GH หาร 25คูณ2เข้าไปนะฮะ25คูณ2ก็เป็น 50 G มิวแล้วก็ตัดทอนนะครับ นี่ G ตัด G แทนค่านี่ก่อน8คูณ H สูงเท่าไหร่นะ สูง5 50คูณมิวมิวเท่าไหร่ฮะ 0.1 0.1 นะ 0.1 คูณ 50 ก็ได้ 5 นะ 5 ตัด 5 ก็ได้กับ 8 เมตรจบแล้ว เห็นไหมฮะ8 เมตร ทำไหมครับ <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้เราไว้แค่นี้นะครับ นะ เหลืออีกไม่กี่ข้อนะครับ จะพบกับคลิปอันใหม่ไปนะครับ สวัสดีครับ พบกับการเรียนแบบสไตล์